เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวเอ่อรีเบคก้า ซี หก นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนการผ่านหอตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบ ยัน สองร้อยสามสิบ จริงๆหมีใช้สามารถใช้ทีมนี้จบยันตั้งแต่ หนึ่ง ยัน สองร้อยห้าสิบ ได้เลยนะ เผื่อเพื่อนๆที่แบบว่าอยากปั้นตัวเอาแค่ ห้า ตัวก็จบเลย ไม่ต้องมานั่งปั้นเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับ เล่นตัวอะไรบ้าง อ่ะ แทโอ แทโอ ตรงนี้ถ้าใครปั้นมาเป็น ซี หก แล้วก็สามารถเอามาลงกับพี่ใครได้เลยครับ คู่แข่งคู่อาฆาตกันแล้วนะ ก็เผื่อใครแบบปั้นแล้วโอ้โหพี่หมีครับ แทโอ ผมไม่มีงานแล้วเอามาปั้นกับใครเลยครับ อยู่ด้วยกันเลยโหสุดยอด เอาเลยมีไล่ตัวนะ ต่อไปคางูระ คางูระที่ตอนแรกก็แบบเออไม่คิดว่ามันจะลงหอเก่งนะ
พยายามมากกว่านี้แล้วสิ
เอาไปนว่าเก่งครับ หมีเปลี่ยนใส่เป็นเซตบล็อกนะ เพราะว่าหน้าที่ของน้องคือเอามาแท้งแบบจ๋าๆเลยครับ แล้วก็เป็นในส่วนเอามาซีซีติดหิน อันนี้ช่วยได้เยอะมากนะ เอาเรียกได้ว่าตัวน้องเนี่ยมีการการโจมตีหลังความตายเนี่ยแปดที อันนี้หมีใส่เพิ่มเกาะไปด้วยนะ จะได้ตายยากๆด้วยนะครับ เหมือนมาแท้งอะ แล้วก็ซีซีไปเรื่อยๆ ช่วยได้มากจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อนะ แต่จริงๆ แทโอกับใคร ใคร damage แรงสุดแล้ว ลองมาก็แทโอนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาของแน่นๆก็เอาประมาณหมีเนี่ยเอ่อคิเจ็ดสามบวกยี่สิบเจ็ดจาก passive ของเขานะครับ แล้วก็เป็นในส่วน critical damage เอา สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราจุดอ่อน เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปเลย เจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปเลย พยายามพึ่งตัวเองไม่ต้องไปพึ่งออฟของคนอื่นนะ มันจะได้แบบ เอ่อ เวลาเราจะได้ใส่สล็อตง่ายนะครับ ประมาณนี้ บิกิตก็ไม่ต้องเอามาลงเนาะ
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
เรียงตัวไปเลยนะครับที่หมีเล่นนะ เอ่อ แต่ว่าเพื่อนสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้นะ เอ่อ แทโอเซตไอ้นี่นะ ไฮด้า เน้น เน้นถ้ามาก็ damage critical สามร้อย แล้วก็อัตราจุดอ่อนสักเจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จะต้องมารับ ฮ่า
คางูระพยายามเน้นเข้าเป้าหน่อยนะเอาสักเจ็ดสิบห้าถึงร้อย
พยายามมากกว่านี้แล้วสิ
ร้อยได้ยิ่งดีครับ เพราะว่า อืม หนึ่งร้อยมัน หนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบห้า ยังไง หนึ่งร้อย ก็มีโอกาสติดเยอะกว่า แต่ไม่ได้บอกว่า หนึ่งร้อย แล้วติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แค่ว่าอาจจะมีโอกาสติดเยอะกว่า ห้า ตัวติดสัก สองสาม ตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่บางทีโชคดีติด ห้า ตัวก็แทบชนะเลยนะ ประมาณนี้นะครับ
แม้เวลา
เดี๋ยวแรกเดี๋ยวหนึ่งมีไล่ตัวไปเลยเนาะ
สูง
อ่ะ ต่อไปเบลลิก้าทำฟรีจากไหนผสมแลกทุกสัปดาห์
แสงจันทมิน โปรดนำทางสู่สัจธรรม
ล็อกตู้ อ่ะ อัน อันนี้ของหมีนะ อย่าว่าอย่างนี้เลย เอ่อ เมื่อคืนฟาร์มก็ได้มาอีกตัว แต่ถ้าเกิดตอนนี้ใส่ก็ ซี เจ็ด เลยครับ นี่เห็นนะ
แสงจันทมิน โปรดนำทางสู่สัจธรรม
วิธีการทำเบลลิก้าใช่ไหมครับ แบบฟรีเลยก็คือเอา สาม ดาวบวก ห้า ผสมครับ ซึ่งหมีจะผสมวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คู่ทุกวันอยู่แล้วนะ ทำทุกวันครับ สายฟรีสายเติมมาก็สามารถเก่งได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเติมเยอะอะไรมากมายนะครับ อันนี้เรามีพิสูจน์ให้ดูแล้ว เนี่ยผสมเลยตัวสามดาวตัวตัวสี่ดาวหมีก็กินนะนะอันนี้ step หมีผสมนะสามดาวบวกห้าเอาให้หมดก่อนเสร็จแล้วก็ไปสี่ดาวแล้วก็ไปห้าดาวแล้วก็ไปหกดาวที่ทำตอนเนี้ยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆผสมสามดาวอย่างเดียวตัวสี่ดาวมันจะเต็มครับเดี๋ยวมันจะเต็มก็กินไปเลยประมาณนี้
แสงจันทมิฬ โปรดนำทางสู่สัจธรรม
ยินดีต้อนรับ
แล้วก็เป็นในส่วนการเปิดตรงนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ล็อกตู้ตรงนี้เนี่ยเอาเบลลิก้าเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้หมีเกินแล้วไงก็ไม่รู้จะเอาทำไมก็เลยไปเอาตัวอื่นเล่นประมาณนี้นะ อืมตีปีศาจหมีไม่ได้เน้นนะหมีเอา damage ล้านเดียวหมีพอแล้วขี้เกียจ ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการรวมอันนี้พยายามรวมตอนเนี้ยมันรวมไปผ่านไปเนี่ยรีมาสองครั้งเอ้ยเออรีมาครั้งหนึ่งแล้วก็รวมครั้งใหม่เป็นครั้งที่สองใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆที่รู้ว่าเบลลิก้าเก่งก็สามารถแลกได้มากหมีแลกมาแล้วเมลคียอนฮีเนี่ยเบลลิก้าถ้าแลกสองตัวแล้วก็คือจริงๆเมื่อก่อนอะเปิดนางออกมาออกมาได้เยอะนะแต่กินไปซะเยอะเหมือนกันแต่ก็มีเก็บเหมือนกันก็เลย แป๊บเดียวก็ ซี หก แล้วครับง่ายมาก จบ
อ่อนหัดเสียจริง
เบลลิก้าเก่งอย่างไรใช่ไหมครับก็คือต้องบอกงี้ซี
แสงจันทมิฬ โปรดนำทางสู่สัจธรรม
ศูนย์ซี ห้าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับแต่ถ้า ซี หก ก็ต่าง ซี หก ท่าเนี้ยมันยิงแล้วติดใบเห็นไหมเป็นใบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมก็สมมติเรายิงไปใช่ป่ะโดนห้าตัวอย่างเงี้ยบางทีโชคดีติดใบห้าโอกาสชนะสูงมากครับเพราะว่ามันจะใช้ skill ไม่ได้เลยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ควรทำ ซี หก นะถ้าอยากจะจบหอสองร้อยห้าสิบแบบไม่ยากมากก็ประมาณนี้แหละครับ
แสงจันทมิฬโปรดนำทางสู่สัจธรรม
ของใส่มีใส่เป็นในส่วนเซตคีนะครับเน้นคีเก้าสิบ damage critical สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปยิ่งดีครับจุดอ่อนสามสิบแปด แล้วก็หมีมาเพิ่มตรงนี้เป็นเข้าเป้าสามสิบจริงๆควรจะทำให้ได้สักสี่สิบเพราะว่าตรงนี้มันหกสิบนะแต่เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้เอามาบวกกันหรอกเพียงแต่ว่ามันเพิ่มโอกาสให้เราติดมากกว่าเดิมแค่นั้นเองถ้าเพื่อนๆจะเอาร้อยหนึ่งได้ก็ดีเพราะว่าเอ่อหอชั้นสูงๆพวกต้านทานผลมันเยอะมากนะ สูงๆได้ก็ดีครับ หรืออาจจะไม่เอาเบลลิก้าเป็น damage แบบหมีเลยก็ได้ไปใส่เซตหมอผีแล้วก็เน้นเข้าเป้าร้อยไปเลยก็ได้เออก็โอกาสน่าจะดีกว่าประมาณนี้นะ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
อ่ะต่อไปในส่วนลีน่าใส่เซตบล็อกนะครับแต่หมีมีปรับเป็น speed นิดนึงคือชั้นสองร้อยขึ้นไปมันต้อง speed สองร้อย เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็เน้นออฟหลักออฟรองเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์แต่หมีจะใส่ speed ด้วยนะเพราะว่าเอ่อ speed มันต้องใช้สองร้อยคือหมีจะพยายามเอา speed ไปลงตัว sup ไม่อยากไปลงสายตัวตี ไม่อยากไปลงสายโจมตีเดี๋ยวมันเบานะประมาณนี้นะครับ หลักๆใช้แค่นี้เองทีมกายภาพที่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายสุดแล้วอ่ะเออแบบรีไม่กี่ทีก็ผ่านแล้ว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเบลลิก้ารีวิวในในการผ่านสองร้อยยี่สิบกับสองร้อยสามสิบเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีขออนุญาตแนะนำตรงนี้เลยว่าสามารถผ่านทีมนี้สองร้อยห้าสิบจบได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ก็ อาจจะถูไถนิดนึงอ่ะก็คือมันไม่ได้แบบผ่านง่ายๆนะอาจจะต้องรีสิบยี่สิบทีอะไรอย่างเงี้ยเออต่อชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนมีรู้สึกว่ามันมันเป็นทีมที่เล่นแบบ มันน่าจะผ่านง่ายสุดแล้วไง เพราะว่ามันมีเบลลิก้าช่วยใบแล้วก็ เอ่อไคกับแทโอก็ damage สูงสุดอยู่แล้ว ไคนี่แรงมาก คือไคเนี่ยบอกเลยนะ wave หนึ่งถ้าเราได้สองโซ่อะ skill skill หนึ่งและ skill สองตามอะหายแน่ๆ แต่ส่วนแต่ว่าปัญหาของไคเนี่ยมันจะมีแค่อย่างเดียวเลยคือไคมันตัวมันบางเฉียบเลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่สายโจมตีไปอีกสองตัวเนี่ยมันจะไม่มีโล่กันแปดแล้วมันก็จะตาย ตายง่ายมากโดนอะไรสะกิดนิดนึงก็ล้มแล้วอะสะดุดก้อนหินก็ตายอะประมาณนี้นะครับ <laughs> เพื่อนๆบอกพี่หมีมันพูดเวอร์จริงๆนะไคมันเป็นอย่างนั้นอะรูปการทีมจะเป็นแบบนี้ครับ skill ใช่ป่ะถ้าอันอันนี้มันดูที่ตัวแต่หมีจะเอาลีลีน่าเปิดก่อนแล้วก็ถ้าตัวมันถึกมากก็เอาไคเสียบเลยครับ หนึ่งหรือสองเนี่ยสองหรือสามตามหรืออย่างเงี้ยดูที่ตัวแต่ลีน่าจะเป็น buff เปิด อ่ะก็ประมาณนี้ของเขิงเปิดให้ดูเนาะสัตว์เลี้ยงก็เอาแบบง่ายๆเลยสายฟรีก็เพิงเยี่ยงเลยถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณเยอะก็หาน้องอีลินซ้ำได้เยอะก็จะเป็นก็ดีกว่า ถ้าเกิดหกดาวอ่ะจมันบวกโจมตีกายภาพมันเน้นๆอยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็จะทำให้พี่ไคกับแฮโอทรงมาประสิทธิทรงมามามาประสิทธิภาพกว่าเดิมนะส่วนคางูระบอกเลยเอามาเป็นแท้งเลยแท้งแบบจ๋าๆเนี่ยผีใส่ลด damage เลยอะเพราะตอนแรกมีใส่เซตหมอผีมันยืนไม่ได้ครับมันมันโดนแค่สองทีก็ตายแล้วอะเลยมาใส่แบบนี้เออยืนได้นานดีแล้วก็รวมถึงการที่คางูระตายยากเนี่ยโดนถึงแปดทีตอนหลังความตายด้วยเนี่ยเออมีใส่เออเกาะด้วยเป็นการเบรกทำให้น้องตายยากกว่าเดิมนะครับ แปดทีเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่าบางที fight จังหวะสำคัญในสุดช่วงสุดท้ายอย่างเงี้ยบอสมันจะไปตีตัว damage มันไปตีคางูระหมดเลยไงใช่ป่ะแล้วเพราะอยู่แนวหน้าเราก็เลยรอดครับเลยทำให้ไคกับเบลลิก้าแล้วก็แทโอมีโอกาสในการที่เราจะเล่นได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอะ ต้องใส่ดาบสามตัวนะถ้าไม่ใส่ดาบสามตัวไคเล่นไม่ได้เลยครับจริงๆถ้าไปเล่นใส่ทีมเวทไม่มีดาบก็บางทีเจอ skill หมู่ไคกระเด็นเลยจริงๆ กระเด็นแบบกระเด็นจริงๆอ่ะกระเด็นแบบเออ <laughs> หมดหมดไอ้นี่เลยอ่ะหมดศักดิ์ศรีของอดีต สี่จักรพรรดิเลยนะประมาณนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูการเล่นสองร้อยยี่สิบกับสองร้อยสามสิบสามารถเอาวิธีนี้ไปเล่นได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสองร้อยห้าสิบจบแน่นอนเดี๋ยวสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวทยอยเล่นเดี๋ยวเอามาลงให้ดูเนาะแต่ว่าหมีคงเล่นทีมนี้แหละเพราะว่าหมีมันง่ายสุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นนะครับเริ่มมาให้เปิดด้วย buff ดีน่า buff โจมตีลดเกราะกันเลยครับเพราะว่าจะทำให้พี่ไคแรงมากนะครับ อ่าไคให้เปิดหนึ่งกับสองถ้าเป็นในหอให้เปิดหนึ่งก่อนนะเพราะว่า skill สองอ่ะมันคิดจากเลือดที่ลดลงไปมันจะแรงเวอร์เลยก็คือ buff ดีน่าเสร็จไคหนึ่งสองก็แทบตายแล้วยกตี้เลย โอ้ยเบลลิก้าเกาะหนาครับ นี่ครับ skill หนึ่งไปอย่างนี่ยิงติดใบเห็นไหมนี่ใบไปสองตัว เวลาใบมันใช้ skill ไม่ได้เลยครับสอง turn นะถ้าเกิดสมมติเราดวงดีเนี่ยเออยิงติดใบไปใช่ไหมติดห้าตัวเนี่ยโอ้โห โอกาสชนะสูงมากเลยครับเบเทโอครับผมมีแรงอยู่นะเออ ยิงทีหมื่นสองอะเบลลิก้า อันนี้เป็นการรีวิว ซี หก ไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ เผื่อใครลังเล อุ้ยพี่บีครับเบลลิก้าทำดีหรือเปล่า โอ้โห ถ้าหอต้องให้นางเลยอะ ถ้าหอต้องให้นางเลยครับ ตัวนางมีข้อดีข้อหนึ่งคือการลด cooldown ให้กับคนในปาร์ตี้ครับ ดีมาก ไอ้ตรงนี้แหละ เพราะใคร cooldown ค่อนข้างนานมากนะ ทุก skill นะครับ ถ้าเกิดเรามีเบลเบลลิก้าเนี่ยมันจะวน wave ทัน หนึ่งกับสองทัน ถ้าไม่มีเบลลิก้าเนี่ยใครจะถ้าเกิดใช้ wave หนึ่งต้องไป wave สามเลย wave สองจะหมุนไม่ทันนะครับ นะ wave สองใช่ไหมใครทันเลยเห็นไหมครับ ก็อัดต่อเลยย้อย ใครขวางคอตาย โซ่ทับไปอีกทีหนึ่ง เนื่องจากว่ามันโดนการโจมตีเอ่อลดลงไประดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เราก็ skill สองใส่เลย ยัดเลยครับพี่ไคบอกย้อย จบ ฟังดูเหมือนง่ายแต่ปกติ มีมีก็รีทีสิบยี่สิบตา มันมันไม่ได้แบบง่ายๆแบบนี้นะ อันนี้คือผ่าน อ่ะ อันนี้ยิงติดป่ะฮะ ยิงติดใบสามเป็นไงครับ เนี่ยแหละเบลลิก้าครับ ไอการยิงติดใบนี่แหละทำให้เลยเลยทำให้ผ่านง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เห็นไหม ถ้าสมมติมันไปติดใบแทโอ ไอรีนตัว ซี ซี อย่างเงี้ย แทโอฟาดแรงอย่างเงี้ย อ้าว อย่างงี้เสร็จเลยครับ อันนี้ ซี ซี ไปติด เอ่อ น้องไพนะ แต่เดลโลเราก็ประมาทมันไม่ได้ครับ เดลโลนี่ตัว ตัวกวน อุ้ย ยิงเราแตกเลยครับ นี่อะสับเขาให้ แทโอ แทโอ ก็ยังมีบทบาทอยู่นะครับ โซ่ตกลงมายังแรงกว่า skill แทโอเลย กูละเบื่อ กูละเชื่อเลย เบเทโอยิงไปอีกที โอ้โห ไอ ไอเดลโลนกระเด็นเลย ฮะ ใบมันช่วยได้เยอะเลยเนี่ยนะ แทโอก็ไม่ได้ออก skill เลยครับ เห็นไหม แต่ประมาณสอง turn นะ นี่ครับ ท่าสุดยอดเข้าไปอีกที เป็นการล้าง buff ครับ skill หนึ่ง ขจัด buff ไป ตัวอมตะทั้งหลายก็จะตายทันทีนะครับ คือมันอยู่ที่จังหวะเล่นน่ะ เออ ถ้า ถ้าจังหวะมันมาดีอ่ะ เราก็ผ่านง่ายครับ แต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็คอนไปเรื่อยๆ แต่ step การกดก็เล่นแบบหมีนี่แหละ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นตามได้ครับ จบยันสองร้อยห้าสิบแน่นอน ทีมเนี้ย ถ้าจังหวะดีจบเห็นไหม คางูระเห็นไหมครับ อย่างที่หมีบอกเนี่ย มันช่วยแทงโคตรๆเลยอ่ะ เพราะด้วยการโจมตีการแปดทีของตัวของเขาเนี่ยแหละ มันเลยช่วย เอ่อ ทำให้เราตายยาก จบสองร้อยยี่สิบนะครับ เอาต่อไปเป็นส่วนสองร้อยสามสิบนะครับ วิธีเดิมเล่นเหมือนเดิมเลยครับ ขอแค่จังหวะเราดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อันนี้หมีกำลังดูอยู่ว่าจะเวทหรือว่ากายภาพดี มันมีกันเยอะมาก เอาแทโอเร่ง turn ไปก่อนสอง turn ครับ เกาะมันจะได้หายให้หมด แล้วเดี๋ยวเอาไคกระโดดจ้วงเลยครับ ไม่ต้องเราก็ได้มั้งเนี่ย ไอ้ท่าดับศูนย์เนี่ย ท่ากวนประสาทที่สุดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราตายมันจะไม่เกิด นี่เอาเบเทโอไปนี่กระเด็น หกปีกเหรอ จัดมาเลยพี่ชายทั้งหลาย อุยยูชินครับ เออ ยูชินวาดลวดลายเหรอ ได้เลย ฮิวไปก่อนครับ อย่าลืมพยายาม save ให้ห้าตัวละคร ให้เลือดเต็มตลอดนะ ถึง wave ที่สาม พยายามให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดไปเราไป wave ที่สาม เราเลือด เรา เราเลือดเต็มมีห้าตัวโอกาสชนะเยอะ ถ้าไปเหลือแค่สองสามตัวยากครับ สองถึงสี่ตัวอย่างเงี้ย ตายโอกาสตายสูง อ่ะ เรียบร้อยครับ ต่อไปเอาพี่ไคจะลงมือแล้วครับ อันนี้เอา อันนี้ขจัด buff ไปก่อนเลยครับ เอ้ย แล้วก็ skill สองลงก็น่าจะสู่ขิตกันหมดแล้ว คำถามยอดฮิตพี่ไคต้องปั้นไหมครับ ซี หก โอ้โห เห็นขนาดนี้เราไม่ปั้นก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว เก่งรอบด้านจักรวาลกันเลย เก่งจนคนจะเลิกเล่นหมดแล้วเนี่ย Seven Knight <laughs> โซ่ลงหกแปดแปดแปดพันหมื่นหนึ่งอะ โอ้โห มันอะไรวะเนี่ย เวอร์ชิบเป๋ง ดับศูนย์เหรอ ดับศูนย์ แคโอต้องโชว์พลังหน่อย เพื่อน love ไคเออ สับเข้าไปหมื่นเดียว เบามากเลยตอนนี้แคโอเรา ไคมันเปี้ยงทีสองหมื่นมีโซ่ตกมาอีก โอ้ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวก็มีตัวที่เก่งกว่าอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ตอนนี้มันเก่งเวอร์ไปเอง แค่นั้นเองเท่านั้น ต้องกะขายมันยอดแบบถล่มเลยอะไรประมาณนี้นะ ต้อง ต้องเข้าใจกันนิดนึง อ่ะ อย่างที่หมีบอกครับ พยายาม save ให้เลือดเต็มตลอดนะ ก่อนเข้า wave สาม ถ้าเรา save มาดีเนี่ย มันก็เล่นง่าย เพราะว่า wave สาม เรา เราเข้าไปเลือดเต็มๆ ห้าตัว skill พร้อม เออ แต่ skill ต้องพร้อมด้วยนะ อันนี้หมีจะเอาเบลลิก้ายิง skill แรกก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้าเราโชคดีมันติดใบสักสามสักสี่โอกาสชนะจะสูงมาก อย่างใน อย่างที่หมีกดเนี่ยนะครับ เปี้ยง นี่ติดใบกี่ตัววะเนี่ย อุ้ย ติดใบสามเอลคีติดด้วยเห็นไหม มันช่วยได้เยอะมากนะ เบลลิก้าเนี่ย ถ้า ซี หก อะทำไปเลยครับ ใครอยากจบหอสองร้อยห้าสิบแบบไม่ยากมากก็เบลลิก้า ซี หก ไปเลย นี่ครับ ใบเสร็จหินต่อ โอ้เรียบร้อยเลยครับ มันเสร็จเราแน่ๆ เหลือยูชินเล่นได้อยู่คนเดียวแล้วตอนนี้เห็นนะ เสร็จแล้วทำไงครับ ทีนี้เราก็ เรา เรา เราทำไมครับ เราก็ฆ่าแกงไม่ยากแล้วพี่ พี่ไคขอทีนึง ขอจ้วง เนื่องจากว่าเจ้าจูลี่ตายไปรอบนึงแล้วหมีเลยเอาแถวโอเร่ง turn ไปเลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ปล่อยอยู่นานไม่ได้เลย เพราะแล้วถ้าเราตายแล้วมันจะไม่เกิดเนี่ยแหละครับ อย่างเบลลิก้าตะเกีย บ๊ายบาย น้องคนสวย อย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลย ยังนินยิงสับสนครับ ไม่เป็นไรครับ เออ ข้าจะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย เอาไปเลยแทโอ สับมันเข้าไป โชว์พลังของอดีตสี่จักรพรรดิให้ดูเป็นบุญตาหน่อยเร็ว เออ โอ้โห แทโอไปหวันแล้วโดนล้างบัฟนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรามียอดมหาบุรุษไคอยู่ทั้งคน แต่เราแสบสาบหินมันก่อนนะ เออ เอาแล้ว เหลือสามต่อหนึ่งน้องลินว่าไงนะ เออ คังกุระมันช่วยได้เยอะจริงๆ เพราะมันจะไปตีคังกุระเนี่ยแหละ เพราะว่าเลือดมันน้อยสุดไง อ้าว ติดหินเรียบร้อยเลยครับ ชนะ แต่ไม่ได้แบบเล่นรอบเดียวแล้วผ่านนะ <laughs> ย้ำ บางคนบอกว่าพี่บีแม่งเล่นรอบเดียวไม่ใช่แล้ว สิบยี่สิบตานะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ขอให้คนผ่านหอสองร้อยห้าสิบกันทุกคนนะครับ